มีหลายๆคนนะคะยังไม่ทราบว่าดิฉันเป็นสะใภ้คนคอนเนาะพี่เต้นก็บอกไปแล้วใช่ค่ะเป็นสะใภ้คนคอนแต่สำเนียงเมื่อกี้ฝึกมาจากพี่เต้นนะคะฝึกมาจากพี่เต้นค่ะ ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้ได้มาภาคใต้ได้มาที่นครศรีธรรมราชได้มาเจอพี่น้องด้วยตัวเองนะคะคนเยอะมากเยอะกว่าที่คิดมาสุดทางพร้าวจริงๆเลย ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยมาค่ะจนถึงปัจจุบัน นโยบายดีๆหรือว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับภาคใต้ก็มาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อมตั้งแต่พัทลุงถึงสงขลาหรือว่าราคายางที่เริ่มเริ่มตอนไทยรักไทยเข้ามาตั้งแต่ตอนที่ยังสิบกว่าบาทยังไม่ยี่สิบด้วยซ้ำขึ้นไปถึงหกสิบกว่าบาทพี่น้องยังจำได้ไหมคะ ยังจำได้ไหมคะตอนราคายางมันหกสิบกว่าบาท เพื่อไทยรุ่นใหม่จะเอาแบบนั้นกลับมาให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนค่ะ ตอนนั้น ท่านวิสุทธิ์กล่าวไว้แล้วว่า ทำสามีภรรยาทะเลาะกันค่ะเพราะว่าตกลงเลือกสีรถปิกอัพไม่ได้ ออกกันทุกบ้านทุกครัวเรือนออกรถใหม่กันทุกบ้าน เราก็อยากให้ topic ที่ทะเลาะกันอันนั้นน่ะเป็นเรื่องเดียวที่ชาวใต้จะทะเลาะกันค่ะเพราะว่าอีกหน่อยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเราจะกลับมาเลือกสีรถปิกอัพกันใหม่ค่ะ ทั้งราคาปาล์มราคาข้าวในสมัยนั้นก็ดีมากแต่ตอนนี้มันก็ตกลงเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็พี่น้องก็เป็นหนี้เป็นสินค่ะ สะสมกันมาเป็นเวลานาน อันนี้ทางเราพรรคเพื่อไทยก็ได้ทำงานอย่างหนักค่ะที่จะอยากช่วยพี่น้องภาคใต้ช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วทั้งประเทศให้มีความกินดีอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพี่น้องคงได้ฟังกันแล้วนะคะล่าสุดที่แถลงนโยบายพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงค่าแรงหกร้อยบาท ถามคำหนึ่งจากใจเถอะ พี่น้องคนไทยเราจะฝันถึงค่าแรงหกร้อยบาทไม่ได้เลยเหรอในเมื่อสิงคโปร์ที่ไม่ไกลจากเราเขาพันสี่ร้อย พันห้าร้อยไปแล้วค่ะ แล้วพี่น้องคอยดูนะคะสี่ปีต่อจากนี้สิงคโปร์แตะ สองพัน แน่นอน แล้วเราล่ะคะ หกร้อยบาท ถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้น เพื่อไทยบอกไว้แล้วค่ะว่าจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเศรษฐกิจเติบโตพี่น้องก็มีกินมีใช้มากขึ้นจริงไหมคะ เราไม่ได้เล่นกล เรามีนโยบายเราคิดใหญ่แล้วเราก็ทำเป็นค่ะ พิสูจน์มาแล้วค่ะตอนเราเป็นรัฐบาลตั้งแต่ไทยรักไทยเราทำให้สินค้าเกษตรของพี่น้องขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น แน่นอนค่ะคนเก่งๆในพรรคเรามีอีกเยอะแยะที่วันนี้ก็รวมตัวกันมาเพื่อให้พี่น้องชาวภาคใต้ได้เห็นค่ะว่าเราตั้งใจจริง เราจริงใจเราอยากจะทำให้พี่น้องภาคใต้ของเราลืมตาอ้าปากได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีตังเอาไว้เหลือเก็บตอนบั้นปลายชีวิตไม่ใช่วันนี้มาหาเช้ากินค่ำหมดไปเงินเก็บก็หายากเพราะตอนนี้ต้องใช้หนี้กันไม่หวั่นไม่ไหวจริงไหมคะ อนาคตของเรา จะต้องดีขึ้นค่ะ ยาเสพติดที่ทำให้พี่น้องต้อง เสียลูกหลานคนเดิมไป ทำให้เขาไม่เป็นตัวเองเพราะอะไรคะ ทุกวันนี้เป็นหนี้เป็นสินกันแค่ไหนไข่ฟองเดียวหารกันทั้งบ้านแบ่งกันทั้งบ้านมาม่าซองเดียวแบ่งกันทั้งบ้าน เอายาบ้ามากินอิ่มท้องกว่าแล้วค่ะตอนนี้ พอแล้วค่ะพี่น้องเมื่อเพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไปค่ะ เราจะปราบปรามยาเสพติดพร้อมทั้งบำบัดดูแลผู้เสพไปพร้อมๆกัน หลายๆเรื่องนะคะเราจะช่วยพี่น้องประชาชน ทำให้ทำงานให้มีโอกาสในชีวิตมากขึ้นเพื่อใช้หนี้และก็เพื่อสร้างฐานะตัวเองให้มีกินมีใช้ต่อไปหลายๆอย่างต้องทำควบคู่กันไปค่ะพี่น้องอย่างที่ประกาศเป็นวันนโยบายวันก่อน เรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่องค่าไฟเรื่องพลังงานต่างๆไม่ต้องรอถึงสองห้าเจ็ดศูนย์ค่ะสองห้าหกหกเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนค่าไฟลดทันทีค่ะ พี่น้องคะ หลายๆอย่างค่ะเราตั้งใจทำเป็นอย่างมากเราตั้งใจจะหาข้อมูลเอาไว้ก่อนมีอีกเรื่องที่ดิฉันทราบดีนะคะว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องหนักใจนั่นก็คือเรื่องของประมงค่ะ ใช่ไหมคะ ดิฉันพูดเสมอนะคะ ไม่มีใครเข้าใจปัญหาของพี่น้องได้ดีเท่ากับตัวพี่น้องเองจริงไหมคะ ดังนั้นค่ะพรรคเพื่อไทยเล็งเห็นตรงนี้ เราจะเจรจาหาผู้ที่มีความรู้ส่วนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องประมงนี้เอาความรู้ให้เราเยอะๆเราต้องเจรจากับ อี ยู สหภาพของ อี ยู ค่ะเพื่อให้เราได้เกิดการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนค่ะพี่น้อง เรื่องของประมงจะเป็นส่วนแรกๆเลยค่ะถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องจัดตั้งรัฐบาลเราเล็งเห็นค่ะว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่และรอไม่ได้แล้วที่จะต้องแก้ค่ะ แน่นอนค่ะ มีอีกหลายเรื่องแน่นอนสิ่งที่เราเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวค่ะพรรคเพื่อไทยมีนโยบายจะส่งเสริมการท่องเที่ยวของทุกภาคเลยค่ะโดยเฉพาะภาคใต้เราก็อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแน่นอนธรรมชาติเรามีสวยงามอยู่แล้วรถไฟแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างใช้กันมาคุ้มหรือยังคะ คุ้มหรือยังคะแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นรถไฟรางคู่ และมีรถไฟความเร็วสูงจากจีน ผ่านจนไปถึงสิงคโปร์เพราะฉะนั้นพี่น้องภาคใต้ต้องได้รับประโยชน์มากมายมหาศาลค่ะ ขอฝากพี่น้องไว้เล็กน้อยนะคะ อย่าไปฟังคนขี้ฮก อย่าฟังคนขี้ฮกได้หรือเปล่า คู่แข่งเราอ่ะขี้ฮกเก่งจังเลย อะไรที่เราทำมาตั้งแต่ไทยรักไทยจนมารัฐบาลของยิ่งลักษณ์ ก็ขี้ฮกว่าเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่นะ ตอนราคายางสูงสุดก็ฟังนี่นะตั้งแต่ไทยรักไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นขอฝากตรงนี้นะคะ พรรคเพื่อไทยค่ะเราทุกคนมีความตั้งใจมากๆที่อยากให้พี่น้องของเราทั้งประเทศนะคะมีความกินดีอยู่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคิดว่าจะต้องหาเงินจากไหนจะต้องใช้หนี้ยังไง เราเข้าใจค่ะมันทุกข์มามากพอแล้วเกือบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมามันทุกข์มามากพอแล้วค่ะวันนี้ในฐานะของสะใภ้คนคอนมาขอพี่น้องชาวภาคใต้ให้เปิดใจรับเพื่อไทยไว้ในอ้อมใจได้ไหมคะ นุ้ยตั้งใจจริงหู อย่าทุ่มหนุ่ยนะ เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ